สวัสดีครับพี่น้องครับ หมายเด็ดครับมื้อนี้ แต่ฮอยคนหาหลายครับ ฮอยแผ้วนี่ประมาณ สี่ห้าอันครับ สี่ห้าอันนี่หมายถึง ทั้งกระดาษ ทั้งผ้าสะท้อนแสง ทั้งผ้าสีน้ำเงิน ทั้ง แต่มันคือเป็นดงหนูครับ มื้อนี้ก็ได้ลองวิชาของ อ่าบ่ทีมบ่หลับบ่นอนครับ ชัยภูมิว่าสิเป็นจั่งใด ครับ ก็ถึงเพิ่นว่า ถึงเพิ่นว่าจิดัก มาหลายไปกินหลายแล้ว แต่ก็คิดว่า หนูก็ยังเหลือครับ คิดว่าน่าจิเหลือบ้าง ครับอย่างสิหลายกันนะ โตสองโตก็ยังดีครับ ก็สิบ่เอาไปกินเบิดดอกว่า ครับ คุ้มไปเลยอ่ะ เอาไปมันคือเบิ่นเขา
จากหัวเลยเหรอ
มา แม่นบ่
ตอนมันใส่ข้าง
คุ้ม คุ้ม ครับ มันมีโตบ่มีโตก็ต้องดักไว้ครับ เพราะเขาว่าเป็น สายล่าครับ ได้บ่ได้บ่ว่าครับว่าแต่ขอให้ได้หา ให้ได้หาก่อนครับ ที่เหลือจั่งว่ากัน บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ครับ บ่ซีเรียส ได้ก็ดีไปครับพอได้ตื้มกัน บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง หาต่อไปครับ เออ ไปได้เนาะเนี่ยเนาะ ครับ โอ้ นี่เพิ่นว่า สร้างหยังน้ออ๋อนี่แท็งไหนเป็นแท็งน้ำแท้ อ๋อถังประปา
นี่ก็ไม่ใช่ดิสองมือสองเครื่องผมมาได้สักตัว
<laughs>
ผมไปหันที่กันนั่นแหละ
ครับ โอ้ใส่กัดอ๋อ ครับ อันนี้ลองใส่บ่วงเบิ่ง ครับผม ไอ้หมัก
ก็ติดตามนี่ ไปดูไปนี่ ยังรับไปเนี่ย
ครับ
ฮะยังรับไปนี่เลย ไปยางก็เบิ่งอยู่แบบที่ไหน ตามนี่หนูบ่หวัง ตัดต่อมันก็รู้เรื่องแดง
<laughs>
โอ้ยมีมีมีนี่ให้เขามาหยอดเข่าด้วยเนี่ย
พี่ใจ
นี่เขากระถางหยอดเข่าเนี่ย
อืม
นู่นมันหยอดลงพุ่นพุ่น
บ่รู้เด้อบ่รู้เรื่องนำเขาเด้อ
เนี่ยมันหยอดเข่า โอ้มีวะ หนูมันอยู่มาอยู่นี่วะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้หมักถอยมา ถอยมาไว้จากสี่ห้าบวกอยู่เด้อ
แรงแรงอยู่เหรอ
ครับแรงพุ่นล่ะ
เนี่ยมันหยอดเข่าเนี่ย
โอ้
ทางมันที่เป็นทางเหรอเขาละ
เบิ่งไว้ตั้งแต่ตอนพี่แล้ว นี่ห้อยเขาแพ้วอยู่พี่ เนี่ยห้อยเขาแพ้วอยู่พี่
มันก็ไปอยู่เนี่ย
เด้ปองมัน
ฟองมันน่ะ เดี๋ยวเบิ่งตามนี่
นี่ผมว่ากลางป่าเนี่ยเนาะ
เออ เกี่ยวลงไปเกี่ยว
เอ้ยมีแต่
มีอยู่ยังมีมีเลย
นี่แล้วหม่องมันนี่อยู่ไอ้หมัก
นี่เลยเนี่ย
โอ้นั่นนี่ย่างความไปได้มักไอ้มัก ไอ้มัก อันนี้ สะพานไหม ผมว่าอยู่นี่แหละกองกันเอเล่แหละผมว่า
บ่วงน้ำหมดโซ่ทั้งเดือด
นี่ดิอยู่น้ำผมนี่ดิ
หลักนี่มันคน
อันนี้ไอ้มัก ไอ้มัก ได้บวกอันหนึ่ง
เขาห่างยังไง
ฮะ
เขาห่างหนูห่างหนูปักมันนะ
เออ โอ้แมนแมนแมนนั่นดิ อันนี้สามอันที่อันแม่นเบิดแล้วนะ
ทางมันน่ะ
นี่บ่ะ ทางเก่าเตี่ย อ๋อ แต่ห้อยตีนนั่นห้อยไม้เด้มา
แต่
ตีนอันอยู่เลาะห้วยเนี่ยมันก็ห่างเนี่ยไหม
หอยนกตัวน่ะ
โอ้มีหางใช่ไหมห้อยลากหางใช่ไหม
หอยหอยหนู เนี่ยมันอยู่รอบขอบ
เอายางยางเบิ่งก็รู้จ้ะ เทินได้เบิ่งละ อ๋อ อืม โอ้แคมป์คนงานเพิ่นอยู่ไหนเนาะเนี่ยแคมป์เนี่ย แคมป์คนงานเพิ่นอยู่ไหนวะเนี่ย
ต้องซัดตอกเอาเนี่ย
ครับ
ซัดตอกลองเบิ่งเนี่ย
ครับ โอเคเดี๋ยวรู้จักซะนะ
จะมามาใส่บ่วงคือดอก
ครับ
ซัดตอกเลยอันนี้หอยมาหยอดขอนี้ก็โดนแล้วเด้อเนี่ย
เนี่ย อืม โอ้เพิ่นเพิ่นก็หาคักคือกันเนาะ บ่แม่นนักการหรือว่านักการ มาเฮ็ดก่อสร้างเนาะ ครับผมแต่คลิปนี้นะฝากเท่านี้กันครับพี่น้องครับ หาลงไฟก่อนบัดเนี่ย ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ